แห่ยินดีนางเอกช่อง7โพสต์เฉลยเพศลูกคนแรกเจ้าตัวน้อย ดิ้นไม่หยุดเลย เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่แต่งงานมีครอบครัวเรียบร้อยสำหรับเนย ปภาดา กลิ่นสุมาลย์และสามีหนุ่มนอกวงการ อย่างภาสกรสกลสัตยาธรซึ่งแจ้งข่าวดีในวันวาเลนไทน์ว่าได้ท้องลูกคนแรกพร้อมลงภาพสวีทริมชายหาด อย่างโรแมนติก ซึ่งล่าสุดในอินสตาแกรมของเนย ก็ได้โพสต์คลิปสั้นๆ ระหว่างที่ลูกกำลังดิ้นในท้อง ซึ่งโพสต์นี้ระบุแคปชั่น Baby Girl เพื่อนสาวตัวน้อยๆของคุณแม่มาแล้วค่ะ ซึ่งหลังจากนั้นก็มีแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีอย่างมากมาย ซึ่งเนย ปภาดาเข้าพิธีวิวาห์แสนหวาน เมื่อวันที่ 17 ธันวาคมที่ผ่านมา หลังจากที่ฝ่ายชายทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานสุดโรแมนติกไป เมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายน 2564 นั่นเองละค่ะ